น้ำฝนสิมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้า ว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้ Facebook เปิดค่าการมองเห็นช่องของเรานะคะ คือจากที่น้ำฝนได้เฮ็ดคลิปมาแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ น้ำฝนก็เห็นว่าการที่เราโพสต์คลิป reels แล้ว เวลาเราโพสต์เสร็จแล้ว ให้เราแชร์ไปที่สตอรี่นำ แล้วก็ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ให้เราโพสต์นำเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นคลิปยาวก็ได้ โพสต์คลิปก็ได้ หรือว่าสิโพสต์เป็นภาพนิ่งซื่อๆ ก็ได้เด้อจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เวลามีหมู่มาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของเรา หรือว่าในโพสต์ของเราที่เป็นภาพนิ่ง ก็ให้เราตอบคอมเมนต์หมู่นำเด้อจ้า นั่นแหละค่ะ ให้เราเฮ็ดเป็นประจำทุกมื้อ และทีนี้ Facebook เขาสิเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเรา เขาก็สิมีการแจ้งเตือนมาในรูปกระดิ่งนะคะ ให้เวลาถ้าเราเลื่อนไปอ่านนะคะ หม่องรูปกระดิ่งก็คือเราก็สิเห็นการแจ้งเตือนของ Facebook เขาก็จะบอกเราว่าเปิดค่าการมองเห็น คือเขาสินำเสนอคลิป แล้วก็นำเสนอช่องของเราให้หมู่เห็นหลายขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะคะ เป็นกำลังใจดีๆ สำหรับเราเลย